สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนพากินส้มตำจะเป็นส้มตำอ่าส้มตำป่า แต่บ่มีหอยนะจ๊ะมื้อนี้ฝนไปสั่งมาจ้ะที่บ้านไม่มีมะละกอ <laughs> ได้สั่งกินเอากับอ่าเป็นไก่ไก่เนื้อจ้ะไก่ไก่เนื้ออบอบหม้ออบลมลมร้อน <laughs> เว้าเว้าคำว่าหม้ออบลมร้อนยามใดลิ้นรัวยามนั้นจ้ะ มาจ้ะแม่กินน้ำฝนแม่พ่ออ้ายทั้งสองคนจ้ะ มาป้าไก่ป้าไก่กินไก่ไหมคะ
เดี๋ยวมาไปอ้วกก่อน
เพิ่นไปข้างนอกแล้วเพิ่นรู้สึกบ่สำบายท้อง คนน้อยจ้ะคนน้อย อั่งเปาออกไปวันหนึ่งค่ะ เพิ่นบ่สำบายท้องเพิ่น มาจากส้มตำ สั่งตรงมาจาก <laughs> แม่ค้า แม่ค้าใจดีจักหน่อยจ้ะ เป็นไงมั่ง อาการไม่ดีลงไปหาปลาปลาข้างล่างปะ มาจ้ะ อืม คุณสีกปีกกันมาเนี่ย ฝนอบตัวนึงได้จ้ะแต่ว่าห่างอีกเครื่องตัวฝนเอาไว้ในตู้กับข้าว แค่เครื่องตัวเนี่ยก็บ่เบิดแล้วจ้ะ มันเป็นไก่เนื้อ เนื้อมันหลาย เอาไหมเนี่ย ฝนมักแท้หม่องกระดูกมันเนี่ย <laughs> มองเลยเนื้อหลายๆจังเนื้ออกนี่บ่ค่อยกิน อันนี้ก็ผักขาดเก้าเมื่อวานนะจ๊ะ ที่กินหอยอะจ้ะ มันเหลือ แม่ค้าใจดีค่ะจะแถมให้ แถมปลาร้าเพราะจะ นัวค่ะ มันจะสิออกเค็มๆ อืม ค่ะ อืม ขาน้อย <laughs> ฮ้อนจ้ะ มันฮ้อนฝนเพิ่งป่งลงเมื่อกี้นี่ อืม มาเลยจ้ะ ครับ มันจะเป็นไก่พันธุ์ได้กะ แซ่บคือเก่า <laughs> เนื้อมันหลายๆนะจ๊ะหมักบ่ถึง หมักบ่เข้าเนื้อ ต้องหมักไว้ข้ามมื้อบ่ ฝนหนักแค่ หมักแค่ครึ่งชั่วโมงจ้ะ เนื้อหนาค่ะ ตัวนี้ว่ามันสองโล มันอ้วน
อืม แล้วฝน ทิชชู่ติด
อืม นี่เหรอ
ใช่
<laughs> ที่สุดติดคอ ผู้ใดก็ขอฝนว่าอยากเห็นพี่ฝนกินเมี่ยงไก่ เลี้ยงไก่บ้านนะจ๊ะ ไก่บ้านหายากอยู่จ้ะ ส่วนมากจะเป็นไก่บ้านตัวน้อยๆ <laughs>
Oh.
มันตัวใหญ่มันก็สิเหนียวแล้วจ้ะ หาซื้อยากอยู่ บ่คือฝนอยู่อุดร ฝนอยู่อุดรหาซื้อง่าย ไปตลาดเทศบาลเนี่ย ยกมาแล้ว <laughs>
อืม อร่อย
มื้อนี้ก็ได้กินส้มตำแม่ค้า มื้อใดเจ้าของมีบักหุ่งอะจ้ะ ต้องสิได้กินฝีมือเจ้าของ โอ้ย ร้อน หนังไก่ ฝนมากมากจ้ะ อืม มันๆเหนียวเหนียว บ่เอา ส้มตำอ่ะ พริกสามเม็ดจ้ะนะ ฝนบ่เผ็ดแต่ตัวเล็กอาจสิเผ็ดจักหน่อยอะ ที่แรกใส่ซ้อนอยู่ดีๆนะจ๊ะเนาะ มาใส่มืออีกแล้ว <laughs> อืม อืมเรื่องขอบปาก
อืม
ว่ามันไฟดับมันใช่มันอังเปาเอาขาไปถือรีโมท อากาศร้อนแห้งจ้ะ ดับแอร์ปุ๊บร้อนวืบขึ้นมาทันทีเลย คือมันอยู่ชั้นสองนะจ๊ะมันใกล้หลังคา ว่าชั้นล่างเย็นตะนายจ้ะ
ชั้นล่างก็ไม่เย็น ชั้นล่างก็เย็นร้อน แต่ในห้องแอร์มันเย็น
ห้องย่า เย็น
แอร์นะ
ข้างบนแอร์เปิดไม่เย็นไง มันใกล้หลังคา มันห้องป้า ห้องป้าเปิดแอร์เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเย็น มันติดหลังคา อืม
ห้องยามันเย็นเพราะว่า ห้องตรงเนี้ยมันบัง
อืม เอาตูดไก่ไหม เอาไหม
ไม่กิน
<laughs> ตูดไก่จ้ะ เมื่อเช้านี้ฟ้าห้องบึ้มๆอยู่ ฝนแล้วมันสิตก บ่ตกจำ คืนนี้ฝนว่าฝนสิตกอยู่ ฝนเป็นแบบ เฉยๆจ้ะ
เออ
เนื้อมองหน้าอกน่ะ อ่อนบ่มักเลยจ้ะ มันหลายโพด
เนื้อหลายเหรอ เห็นไหมพอพูดตามน้ำฝนเลย ว่าจะพูดว่าเนื้อเยอะ พูดว่าเนื้อหลาย กินคนเดียวจานเดียว
มาจ้ะ ใส่คนกินนะตำปลา ครกไงครับ วันนี้ตำปลาบ่มีหอยจ้ะ บ่มีหอยบ่ได้ใส่กุ้ง สามสิบห้าบาท ปกติคนนี้ใส่หอยใส่กุ้งนำนะ นี่ก็เจ็ดสิบบาท วันนี้สามสิบห้าบาท มีแต่หมูยอ เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ แม่ค้าใจดีแถมปลาร้าฝนหลายโพดมันนัวแฮง <laughs> แล้วก็แซ่บด้วยจ้ะ แซ่บแบบเข้มข้น
ไฟดับปี๊บ วิ
เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ฝนพากิน ส้มตำกับอ่าไก่อบเนาะจ้ะ แซ่บจ้ะให้กินหลายๆคนนั่งแซ่บอันนี้ฝนกินคนเดียวเนาะ คนเดียวยังแซ่บจ้ะลูกก็กินอยู่แต่ลูกกินเพราะแบบ จิ๊บจิ๊บแจ๊บอาจจะบ่ได้กินมันกินจ้ะบ่ได้ญาติกันกินมันก็เลยแบบ ขาดเนาะจ้ะขาดอรรถรสมันต้องมีเพื่อนกินแบบว่าญาติกันกินมันจั่งสิม่วนแฮง ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ